โรยพริกไทยหน่อย น้ำซุปใสๆ ทำอาหารทะเลเนี่ยนะ อุปสรรคก็คือแมลงวัน และอุปสรรคก็คือความไม่สดของอาหารทะเล วันนี้ช่อง Food Day มีเมนูอร่อยๆ สบายท้องเหมือนเดิม ข้าวต้มทรงเครื่องทะเล สูตรนี้รับรองว่าเข้มข้นกลมกล่อม ข้าวสาร1ถ้วยหรือข้าวสาร1กระป๋อง วันนี้มีข้าวเย็นที่เหลือก็เอามาใส่ด้วยเลย
กุ้งขาว7ตัวโตๆหรือใครอยากจะกินตัวใหญ่กว่านี้เป็นกุ้งก้ามกรามก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับปลากระพงขาวแล่มาเป็นชิ้นกินง่ายพอดีคำหมึกกล้วยอ้วนๆ2ตัวแถมยังมีไข่อีกนะครับในส่วนของน้ำซุปขาดไม่ได้ก็คือสามเกลอเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปของเรานะครับ
เปลือกกุ้งขาวที่เราแกะไว้เราไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอามาต้มกับน้ำซุป เพื่อให้น้ำซุปนั้นหอมหวานและมีกลิ่นของทะเล
หัวปลากระพงกระดูกปลากระพง ที่เราแล่ออกมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งเหมือนกันเอามาต้มน้ำซุปเพิ่มรสชาติเพิ่มความหวานหอมอร่อยโครงไก่นะ2โครงในการนำมาต้มน้ำซุปเพื่อจะได้สีสวยเนาะ
ได้สีสวย ได้สีเหลืองทอง ได้น้ำซุปที่กลมกล่อม หรือใครจะใช้เล้งใช้คาตังก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของเครื่องเคียง เราจะมีกระเทียมจีนนะคะ ไว้สำหรับทำกระเทียมเจียว หรือใครจะใช้กระเทียมไทยด้วยก็ได้ พอดีว่าวันนี้ที่บ้านเรามีเป็นกระเทียมจีนเนาะ ผักชี ต้นหอม แล้วก็ขึ้นช่าย
ตั้งฉ่ายนะครับเนี่ย แอบชิมมาแล้วอร่อยด้วยน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสไตล์ Food Day เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมการทำน้ำจิ้มกันได้เลยนะครับ
แจกสูตรน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสำหรับลวกจิ้มข้าวต้มปลาข้าวต้มทะเล ส่วนผสมทั้งหมดก็มีดังนี้เลยค่ะ เต้าเจี้ยวสูตร1 5ช้อนโต๊ะ พริกแดงและพริกเขียวจินดา ผสมกับกระเทียม ขิงแก่ ส่วนผสมทั้ง3อย่างนั้นในปริมาณที่ใกล้เคียงกันพอๆกันนะคะ น้ำมะนาวนะคะ บ้านนี้ใช้2ลูกนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเลยว่าชอบความเปรี้ยวขนาดไหน พริกแดงจินดา พริกเขียว แล้วก็ขิงซอยนะคะ มากน้อยตามชอบ นำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยลงไปปั่น เท่านั้นเองก็เสร็จสิ้นนะคะ ก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไป เต้าเจี้ยวตรงนี้เราใช้เป็นสูตร1 5ช้อนโต๊ะ พริก ขิง กระเทียม ที่เราหั่นไว้ ว้า ลูกมืออยู่วันนี้ แล้วก็น้ำมะนาว2ลูกนะคะ เราตวงแล้วก็จะประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะนะ ใส่ไปค่ะ นี่แหละ อุ้ยสีสวยอะ สีสวยอะ
สวยไหม
สวย ชิมรสแล้วนะ เมื่อกี้เราเพิ่มมะนาวไปอีก1ลูก แล้วก็น้ำตาลไปอีก1ช้อนโต๊ะนะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวในสูตรปั่นก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เรายังมีขิงสับ แล้วก็กระเทียมสับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนลงไปอีกค่ะ นี่มีลูกมือมาช่วย ไปเตรียมข้าวมันไก่ได้เลยค่ะ เราก็ตั้งน้ำไปพอสมควร ตอนนี้น้ำใกล้จะเดือด ตอนนี้ก็ร้อนแล้ว แต่ไม่ถึงกับสุด ใส่ข้าวสาร พอใส่ข้าวลงไปเนี่ย เราต้องคอยคนนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวข้าวมันจะติดก้นหม้อ สูตรนี้เราจะทำเป็นแบบแยกนะ ก็คือเป็นข้าวต้มเครื่องเนี่ยแหละค่ะ ต้มไปสักประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาทีเราค่อยใส่ ข้าวเย็นที่เหลือ ได้เวลาของการทำน้ำซุป ใกล้จะเดือดแล้ว ใส่ไปเลยโครงไก่ 2 โครงด้วยกัน น้ำซุปรวมวันนี้จะเป็นน้ำซุปโครงไก่แล้วก็น้ำซุปซีฟู้ดนะ รอสักครู่ให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนอื่นๆกันต่อ เนี่ยเราจะเห็นฟองเนี่ยลอยมา ฟองพวกนี้ตักทิ้งได้เลย เป็นฟองไขมันคราบสกปรกคราบเลือดต่างๆ ช้อนออกทิ้งได้เลย จะใช้ไฟแรงก่อนนะ ให้น้ำเดือด หม้อนี้นะคะ 4 ลิตรนะ หม้อนี้น้ำ 4 ลิตร เราต้องตักออกนะ เพื่อให้น้ำจะใสหน่อย ไม่มีคราบคาวคราบมันอะไร โครงไก่ต้องล้างให้สะอาดมากๆเลยนะคะ หนังเนี่ยเราพยายามลอกออกเกือบหมดเลยนะ เท่าที่ลอกได้เราลอกหมดเลย เพราะว่ามันจะเป็นไขมันเวลาเราต้มนานๆเนี่ยน้ำจะมัน จากไขมันหนังไก่ เราก็เช็คข้าวได้นะ ข้าวก็เริ่มมีความฟูขึ้นมา ฟูบานแล้ว แต่ยังไม่นิ่มมากนะคะ ค่อยๆใส่นะ ระวังน้ำมันกระเฉาะใส่ ใส่ข้าวเย็นตอนนี้ก็ต้อง คอยคนคอยกดนะ ข้าวที่มันยังเป็นก้อนเป็นอะไรเนี่ย ให้มันมีความเป็นเม็ดเท่ากันนะ ชอบข้าวนิ่มมากๆ ฟูพองมากๆ ก็ตามใจได้เลยนะ ไม่ตายตัวนะคะ อย่างบ้านนี้ก็จะชอบนิ่มๆหน่อย แม่ก็กินได้กินด้วย ต้มสักประมาณอีกสัก7นาที ถึง10นาทีก็โอเคละ เราก็ช้อนฟองช้อนไขมันออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ ในช่วงแรกเฉยๆที่เราต้มโครงไก่ไป ตอนนี้โครงไก่สุกดีแล้วนะเนี่ย ก็ใส่เครื่องสามเกลอลงไปได้เลยค่ะ กระเทียมรากผักชีพริกไทย ไฟแรงและน้ำเดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ เราจะใส่ โดยที่ไม่คนเลยนะ หัวปลากระพง กระดูกปลาก้างปลานะคะ ในลำตัวปลาเนี่ยแหละ ที่เราให้เขาทำมาเนี่ย เก็บเอาไว้ เอาพวกนี้มาต้มเป็นน้ำซุปได้หมดเลยค่ะ กระดูก ข้าวต้มปลาของเราจะได้รสชาติที่แบบเข้มข้น อร่อยนะ ได้กลิ่นของทะเล ใส่ไป อย่าไปคนเด็ดขาด แต่โชคดีที่ได้ปลาสดนะ ดูนะคะ ตากับเหงือกเนี่ยยังแดง ยังมีสีเลือดอยู่นะ สีไม่ซีดนี่แหละคือปลาสด น้ำเดือดแล้วไม่รอรี เปลือกกุ้งจ้า ใส่ไปเลย ใส่ไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ ข้างในมันจะรกๆหน่อยนะ ไม่เป็นไร แต่เราจะค่อยกรองทีหลัง เนาะ จะลวกพวกนี้ทั้งหมดเลย อย่าไปคนอะไรค่ะ ปล่อยไว้เฉยๆเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวมาปรุงกันเลย ใส่ทะเลใส่ซีฟู้ดลงไปเนี่ย น้ำจะต้องเดือดจัดแบบนี้เลยนะ ใช้ไฟแรงๆแบบนี้เลย พอทุกอย่างเขาสุกเข้าที่ดีเราจะหรี่ไฟค่ะ ไฟเลี้ยงๆไว้แบบนี้นะ กลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายแดงหน่อยนึง เพราะว่าวันนี้เราไม่มีหัวไชเท้า ไม่มีหอมใหญ่ใส่เลย ในความหวานนิดนึงนะ นัวๆหน่อย นี่ค่ะ คือเกลือแกง เกลือถุงซองละ2บาทเนี่ยแหละ นะ ใส่ไปเลยค่ะ 1ช้อนชาพูนๆเลยนะ ซีอิ๊วขาว 1กระบวยกลางหรือประมาณ 6ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย เกลือซีอิ๊วขาว เราจะใส่น้ำซุปญี่ปุ่นนะ น้ำซุปสุกี้ญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเป็นน้ำซุปเข้มข้นมีความหวานนัวกลมกล่อมนะ ใส่ไปประมาณ 2ช้อนโต๊ะ มันจะได้ความหวานกลมกล่อมด้วย ตอนนี้นะ พอเราเคี่ยวไปด้วยไฟอ่อนอย่างเงี้ย มันจะมีคราบ ไขมันจากไก่เนี่ยแหละลอยขึ้นมา เนี่ยใครซีเรียสก็ตักทิ้งได้เลย ชิมน้ำกันก่อนนะคะ ไม่มีความคาวเลยนะ มันเป็นกลิ่นปลากลิ่นทะเล นิดๆนะ แต่มันไม่ใช่คาวเลยนะ รู้สึกว่ามันจะจืดและเบาบางไปหน่อย เดี๋ยวเราจะเติมซีอิ๊วขาว เติมไปประมาณ 3ช้อนโต๊ะ 2-3 ช้อนโต๊ะ ใส่แค่ซีอิ๊วขาวหรือเกลือแค่นั้นแหละ ส่วนของความหวานโอเคแล้วค่ะ พอใส่ไปแค่ น้ำตาลทรายแดงใส่ไปแค่1ช้อนโต๊ะเนาะ เนี่ยตอนนี้คนได้ละ คือตอนนี้เราจะตั้งหม้อแยกไว้เป็น2หม้อแล้ว เพราะว่าเราจะต้อง ลวกซีฟู้ดของเราแล้วค่ะ ปลากุ้งหมึก โอเค ต้มข้าวมาประมาณ 20 นาทีได้แล้วนะ เพราะอย่างที่บอกบ้านนี้ชอบความนิ่มความฟูค่ะ กรองน้ำออกจากข้าว ค่อยๆยกด้วยความระมัดระวัง เอาน้ำออกเพื่อไม่ให้มันบานไปมากกว่านี้ไง
อืม
เราจะตั้งน้ำ2หม้อนะ ให้เดือดทั้งคู่เลย ให้เดือดพล่าน หม้อนี้จะสะดุ้งแค่พอล้างน้ำคาวจากซีฟู้ดของเรา น้ำซุปหม้อนี้ เราจะลวกให้สุกกำลังดี กำลังทานตามใจเราค่ะ เราอยากให้กุ้งหมึกปลาของเราเนี่ยมีรสชาติของน้ำซุป ฟึบ ลวกได้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ นี่นะ สะดุ้งกุ้งแค่นิดเดียวพอค่ะ ใน น้ำเดือดที่เป็นน้ำใสนะ ขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ ถ้าบ้านใครซีเรียส กลัวว่ากุ้งจะคาว จะลงในน้ำซุปแล้วเดี๋ยวจะคาวมาก ก็แยกลวกได้นะคะ แต่บ้านนี้ไม่ซีเรียส น้ำซุปเนี่ยให้มันมีรสชาติของเครื่องทะเลของเราเนี่ย พอน้ำเดือดก็ลงได้เลย ถ้ากุ้งเราสดจริงๆ และน้ำเดือดจริงๆ มันจะไม่เหม็นคาวค่ะ เราจะกินได้ นี่ประมาณนี้ เรียบร้อย พี่ปาร์คชอบสุกมากสุกน้อย
กลางๆครับ
กลางๆเนี่ยพี่ปาร์คว่าประมาณนี้ได้ละ โอเค แยกขึ้นมา นี่ค่ะ ได้แล้ว ในส่วนของกุ้งสดเด้งๆเลยค่ะ อ๋อ น้ำเดือดพล่านแบบนี้ จุ่มลงไปเลย เดี๋ยวค่อยช้อนก็ได้เนาะ มันเยอะอะ หมึกเรามันเยอะมากเลยอะ เอาลงไปแล้วปล่อยให้เดือดนะ ไม่ต้องไปคนอะไรเลย นี่ หมึกดู ขึ้นได้เลยเนี่ยหมึกประมาณนี้แหละกำลังเด้งเลย หมึกเราจะลวกในที่เดียวเลยนะจะไม่เอาลงไปน้ำซุปนะ ขึ้นมาเลยค่ะ เด้งๆแบบนี้เลย เอามาจัดแยกไว้ได้เลยค่ะ มาต่อกันด้วยการลวกเนื้อปลากระพง สะดุ้งน้ำหนึ่งที แล้วก็ ย้ายค่ะ นี่น้ำซุปเดือดๆในหม้อเลยลวกเลย เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยมันซึมซับแล้วก็เข้าเนื้อของปลากระพงให้มันมีรสชาติด้วยไง เนี่ย เนื้อเด้งๆเลยจ้า นี่ประมาณนี้ได้แล้ว ทำพวกอาหารทะเลแบบนี้นะมันเสียอย่างนะแมลงวันชอบยุ่งวุ่นวายเนาะ
แมลงวันตาม
บ้านเราเป็นครัวเปิดไง กุ้ง หมึกแล้วก็ ปลา ใส่ต่อกันด้วย นี่ ผักชีขึ้นช่ายต้นหอม เนี่ยมากน้อยตามชอบดั่งใจ แล้ว ที่เด็ดเลย ทำมาวันนี้อันนี้อร่อยสุด ตั้งฉ่าย กระเทียมเจียว นิดหน่อย โรยพริกไทยหน่อย น้ำซุปใสๆ ที่กรองแล้วนะ ทำอาหารทะเลเนี่ยนะอุปสรรคก็คือแมลงวัน และอุปสรรคก็คือความไม่สดของอาหารทะเล เนี่ยประมาณนี้ เป็นน้ำซุปแบบขลุกขลิก และที่ขาดไม่ได้บ้านเราเลยนะคะก็คือ มะนาว หนึ่งซีก วันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ
อันนี้คืออะไร
ก็คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวไงครับสูตรเด็ดไงครับ
ไปเลยไปเลยนี่ กี้แอบชิมแค่น้ำจิ้มเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ นี่เดี๋ยวเรามากินกับข้าวต้มทะเลของเรา
เมื่อกี้เลยครับ
อร่อยเข้ากันเลยนั้นเนี่ย
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวโอเคไหม
โอเค มันเข้ากับข้าวต้มอ่ะดีอ่ะ แล้วก็เข้ากับอาหารทะเลด้วย
เอาก้างออกมาด้วยนะ เอาก้างออกด้วยนะ
หางกุ้งทิ่มปาก
เออระวัง เป็นไง ข้าวต้มทรงเครื่องทะเลสไตล์ Food Day
อร่อยเครื่องเยอะ
รสชาติ
ฝากช่อง Food Day Cooking Camping กินเที่ยวกันด้วยนะครับ
ครับ
ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วย และติดตามชมกันว่า EP ต่อไป เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน หรือว่าเราจะ ทำเมนูอะไรอร่อยๆให้ชมกันนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ อย่าลืมซอสบาร์บีคิวเตี้ยชำนาญการย่างด้วยนี่
<laughs> เออเกือบลืมแล้ว
ซอสบาร์บีคิวเตี้ยชำนาญการย่าง สามารถสั่งได้ที่หน้าเพจบาร์บีคิวเตี้ยชำนาญการย่างเลยนะครับ มีทั้งสูตร original และสูตร 18 บวก
อืม
ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆครับ
ครับ
ไว้เจอกัน EP หน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ